โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องนี้นะครับอยู่ผมเฮนหอมนะครับผมสวัสดีครับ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 ป้านะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแจกสูตรจูนเจ้ารถคันนี้เลยนะครับนี่เจ้า TURISMO R นั่นเอง กันนะครับเคยแจกไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็จะมาแจกใหม่อีกรอบนึงครับเป็นสูตรที่แบบว่าค่อนข้างดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ หลังจากที่เขารีกล่องจูนมาเนาะมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันได้ค่าที่เยอะขึ้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราพวกวงเลี้ยวอะไรอย่างนี้นะครับไปเดี๋ยวขออนุญาตตัดเลย ไปเดี๋ยวเราเริ่มลองวงเลี้ยวกันดีกว่านะครับเริ่มจากโค้งนี้โค้งแรกเลย ดู เลี้ยวอย่างงี้นะโคตรดีโคตรตึงโคตรเวอร์โคตรอันตรายโอ้ยตะแหลกอ่ะ โอเค เขาอุ้มศพอยู่นะครับคุณดูแต่ผมไม่เดี๋ยวผมจะขอออกจากตรงนี้กันนะผมไม่อยากไปยุ่งกับคนอื่นเขานะครับเพราะว่า แม่งยุ่งทีไรแม่งมีโดนเลื่อนอ่ะ เฮีย เฮียที่ไหน เนี่ยดู เนี่ยดูเข้าโค้งอย่างเงี้ยดู เนี่ย แล้วเบรกก็แบบว่าเบรกแบบไม่เอียดนะ แบบว่ากดเบรกคือเบรกเลยอะเลย โคตรเวอร์โคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะ เฮ้ย ชน รถค่อนข้างหล่อนะผมว่า คือก็แบบทรงหล่อจัดแล้ว รถตำรวจมาได้ไง ดู นี่ฟาบเว้ย ก็ข้อดีข้อเสียรถคันนี้เนาะก็รู้สึกว่า ยังไงดีมันอาจจะมีแบบมีจังหวะบางจังหวะที่มันพลิกได้นะครับแบบว่าสมมุติถ้าเราแบบว่าเหยียบฟุตบาทอะไรเงี้ยมันจะพลิกได้นะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็อยู่ที่เราขับแล้วแหละ ใช่แต่ว่าถ้าแบบถ้าเราเลี้ยวแบบแรงๆอะไรเงี้ยปกติเนี่ยคือไม่พลิกแน่นอนนะครับเห็นปะ เดี๋ยว ยังไม่พลิกเลยนะครับก็คนดูก็น่าจะไม่พลิกเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเหยียบฟุตบาทเนี่ยอันนี้ไม่แน่ เฮ้ยเนี่ยเงี้ยไอ้แบบเงี้ยไอ้ชนอะไรเงี้ย เดี๋ยว นี่ไง เดี๋ยว เป็นไง ก็เท่เลยเดี๋ยว โอ้ทำได้ไงวะเนี่ยรถโคตรดี ด้วยโคตรอันตรายใครมีอยู่ก็เก็บไว้นะฮะผมรถดีขนาดไหน โอ้ย โอ้ย เลยร้อยคนดูหมดศรัทธาชัวร์ 100% แบบนี้ <laughs> เฮ้ย นี่ดู เป็นไงดู โอ้โหอย่างดี ดู ความเร็วก็แบบว่าขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันอะบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับมันมาก โอ้ยเพ่จะพลิกเฉย เนี่ย โอ้เห็นปะดูดิ เนี่ย เนี่ย เออ ชนเนี่ย ก็จะลองดูวงเลี้ยวกันหนำใจแล้วนะครับเพราะว่า รถมันค่อนข้างดีนะก็นั่นแหละไม่จะพูดอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะครับคนดูไปดูดีกว่า ไปเดี๋ยวเราลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะครับผมไปเริ่ม ออกตัวมาแล้วนะครับความเร็วค่อนข้างขึ้นช้านิดนึงนะครับแต่นี่200ละ230 240ไม่รู้จะถึง300หรือเปล่านะครับดู28 300แล้ว ดู เฮ้ย โหเละ ไปเลยนะครับ มาต่อ ดูนี่เดี๋ยว ดูนะเข้าโค้งแบบโค้งมากเลยนะครับ เห็นไหมดีนะชอบมากอ่ะ ถึงว่าดีเบอร์นะครับ เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยผมเบรกบูโชว์ไปหนึ่งทีไป แบบอยากเห็นรถวิ่ง400อะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่รู้จะวิ่งถึงหรือเปล่านะครับคันนี้ไปดูดีกว่า นี่คือเบรกบูทนะ ได้299ไปเดี๋ยวเปิดสูตรจูนนะครับผมนี่เลยนะครับสูตรจูนนะครับผมก็เป็นวงเลี้ยว38นะครับผมแล้วเบรก1เลยนะคือแบบว่าเบรกจึ๊กอยู่เลยก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่แบบว่าเอาไปปรับใช้ก็เอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมจูนรถอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เชื่อกันนะครับผมคลิปหน้าครับพี่นิวซีบ๊ายบายนะฮะเจอกันครับครับบ๊ายบายแล้ว
Every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out.